ใส่เพลงในโพสต์ Facebook สวัสดีนะครับผมใส่เพลงในโพสต์ Facebook มีวิธีการทำยังไงนะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกันเวลาเราโพสต์ Facebook ไปนะครับผมเราสามารถที่จะใส่เพลงเข้าไปพร้อมกันได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะโพสต์ในรูปแบบรูปภาพหรือจะโพสต์ในรูปแบบวิดีโอนะครับเราสามารถที่จะใส่เพลงในโพสต์ไปได้เลยนะครับผมโดยที่คุณไม่ต้องไปตัดต่อในแอปตัดต่อวิดีโอต่างๆนะครับสามารถที่จะมาทำใน Facebook และก็โพสต์ออกไปพร้อมกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกันแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเข้าไปที่ Facebook นะครับพอเราเข้ามาหน้านี้นะครับผมให้เราไปที่กล้องของ Facebook นะครับวิธีการเข้าไปที่กล้องของ Facebook ก็จะมีอยู่สองที่นะครับก็คือสามารถที่จะกดเข้าไปคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือตรงรูปภาพนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูสองที่นะครับเดี๋ยวจะกดเข้าไปที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ให้ดูก่อนนะครับแล้วไปที่ดูเพิ่มเติมนะครับผม จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นกล้องนะครับผมวิธีแรกนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีที่สองครับวิธีที่สองง่ายเลยนะครับผมกดไปตรงรูปภาพนะครับแล้วก็จะเข้ามาในคลังรูปภาพของเรานะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นกล้องอยู่ตรงมุมขวาบนนะครับก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอเราเข้ามาใน กล้องแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปปกติได้เลยนะครับผมหรือจะถ่ายเป็นวิดีโอนะครับอัดเป็นวิดีโอนะครับผมหรือเราจะนำภาพนะครับที่เราถ่ายไว้แล้วในในคลังรูปภาพของเราเข้ามาก็ได้นะครับผมจะยกตัวอย่างคือจะนำภาพที่เราถ่ายไปแล้วหรือภาพที่เราเตรียมไปแล้วเข้ามานะครับผมก็ให้เรากดไปที่ไอคอนรูปภาพนะครับแล้วก็จะเข้ามาในคลังหรือแกลเลอรี่รูปภาพของเรานะครับผม ก็ให้เรานำภาพที่เราต้องการที่จะโพสต์ใน Facebook นะครับมานะครับผมพอเราได้ภาพหรือวิดีโอเข้ามานะครับเพื่อที่ต้องการที่จะโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆวิธีแรกที่เราจะเข้าไปนำเพลงเข้ามานะครับก็คือให้เราปัดขึ้นนะครับปัดหน้าจอขึ้นนะเนี่ยครับลูดขึ้นอย่างนี้มันก็จะมีเห็นไหมครับจะมีคำว่าเพลงนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปที่เพลงนะครับผมเพลงต่างๆก็จะขึ้นมานะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับอันนี้วิธีแรกนะครับที่จะเข้ามาเอาเพลงนะ แต่ส่วนวิธีที่สองนะครับผมอันนี้ง่ายเลยนะครับให้เราไปที่ไอคอนสติกเกอร์นะครับด้านบนนะครับพอกดเข้ามานะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะมีเพลงเราก็กดเข้าไปที่เพลงเลยจากนั้นก็จะมีเพลงเพียบเลยนะครับผมเราก็สามารถที่จะค้นหาได้นะครับผมก็จะค้นหาเพลงสักเพลงนึงให้ดูนะครับผม เอาเป็นเพลง นี่ละกันใจไม่ด้านพอนะครับผม ก็ พอเสร็จแล้วนะครับก็กดค้นหานะครับใจไม่ด้านพอของอดิสมันก็ขึ้นมานะครับผมก็กดเลือกเพลงนี้นะครับมันก็จะแอดเข้าไปในรูปภาพหรือวิดีโอของเรานะครับเราก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบของเพลงได้นะครับว่าจะรูปแบบไหนนะครับผมพอเราได้แล้วนะครับเราก็กดเรียบร้อยนะครับผม พอเรากดเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะแอดตัวอื่นเพิ่มขึ้นมา อย่าง ใส่เอฟเฟกต์หรือจะใส่สติกเกอร์ตัวอื่นนะครับผมจะใส่เป็นรูปหัวใจให้ดูนะ ก็จะกดเลือกรูปหัวใจนะครับ นี่เราสามารถที่จะขยับได้นะครับ ขยับไปวางไว้จุดนู้นจุดนี้ได้เพลงก็เหมือนกันเราก็สามารถที่จะขยับได้แล้วผมจะแอดภาพมาเพิ่มอีกสักภาพหนึ่งนะครับผมจะเอาเป็น ภาพนี้แล้วกันนะครับ อ่าพอแอดภาพเข้ามาเนี่ยภาพสามารถย่อขยายขยับได้เหมือนกันนะครับผมเราก็สามารถที่จะไปวางไว้จุดนั้นจุดนี้ได้เหมือนกันโอเคเราพอใจแล้วนะครับว่าเราต้องการไว้จุดไหนเราก็กดเรียบร้อยนะครับผม จากนั้น Facebook ก็จะทำการประมวลแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะเข้ามาหน้าฟีดของเรานะครับผมเราก็เขียนอะไรสักอย่างลงไปนะครับหรือเราจะเลือกนะครับต้องการที่จะให้ใครเห็นโพสต์ได้นะครับผมมีสาธารณะมีเพื่อนมีเพื่อนยกเว้นนะครับผมยกเว้นเพื่อนคนไหนอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นเฉพาะชั้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะไม่ต้องการที่จะโพสต์ไปหาใครนะครับผมจากนั้นเราเสร็จแล้วเราก็กดโพสต์เลยนะครับพอเรากดโพสต์นะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผมโพสต์ของเราก็จะเข้าไปโชว์หน้าฟีดนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับโพสต์ของเราก็เข้ามาหน้าฟีดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะกดดูกดฟังได้นะครับก็จะมีเสียงเพลงคลอไปด้วยนะครับแต่ตรงนี้ผมจะปิดเสียงไว้นะกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับผมโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกันหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมสุดท้ายก่อนจากกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ